สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าว
ก็บอกมาแล้ว
กูหนาวจี
เออคนจ้องกูอยู่ตัวใหญ่
ตัวน้อยว่าเอาเว้ย
เออตัวน้อยบ่เอาอ่ะ เอาจะตัวใหญ่เว้ย
มาพี่น้อง กินลาบ คืออยากลาบให้ตาหน่อยไปซื้อมื้อนี้มาจ้ะไส้กรอกปิ้งไส้กรอกพร้อม
สวัสดีครับ เห็นวะเนี่ย
เห็นบ่ล่ะค่ะ เห็น
งับมาทางพี่เองนะ เออ เห็นลาบบ่พี่น้อง
เห็น
ลาบแขนแดงแดงจึงคืงเลย
สองคนนี้ไปตั้งแต่ข่อยพร้อมไปส่งนี่นี่
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปตลาด
ไปตลาดวันจันทร์บ่
อืม แยกกับแม่ไปมั้ง
ไปตลาดบ่
อืม
โอ้เขา
ว่าดีข่อยดีเนาะ
มาพี่น้อง
ครับ
นั่นน่ะ
ไส้กรอกแซ่บ
เอานึกว่าลาบเสียบลาบเหนียวเหนียว ลาบเหนียวเหนียว โอ้
ๆอุ้ยหนาว ให้เดือดหลาย
อืม โอ้ย ครับ อืมครับ
ยกเขาออกมาที่บ่แม่นอย่างนี้มันเย็น
อืม
ไปกินข้าว
มันได้ขายไป
ขายแล้ว
เออรับมา เอาให้มันพังกันนะ ก็มากินลาบ
ใส่สูตรกันได้ป่ะหัวมันก็เสียง
ฮะ
โอ้ยขอหนาว
แซ่บคักหลายอัน ไส้กรอกน้อยที่เขากินกับข้าว
อืมแซ่บด้วย
แซ่บ
กินกับข้าว มันสำหรับกินกับข้าวไหมแม่
คนน้อยอยู่นี่บ่
บัวคนหน่อยไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียน
ยามมื้อเช้าลบกับแม่ซุมื้อ
ที่ไม่ เส้น
อืม
เออ
เอานี่เหรอ
แต่สิว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ว่าเดี๋ยวคัก
ครับ
บ่ได้เอาเงินมาเด้บ่ได้เอาเงินมา
ไม่เอา ครับครับ
บ่
ก็แค่บอกว่าข่อยบ่ยากเด้ข้อย
บ่แม่นคือความหมายเฮาถามนี่ว่าตัวมีคนมาซื้อไป
ประเดิมไปเนาะอืม
โอ้
ฮ้อน
แบ่งไปถุงละ2 ไม้ได้บ่
ได้ได้
ยังก็
เรื่องมากเลยเจ๊เจ๊หนูเรื่องมากเลยเจ๊
เออเปลี่ยนแล้วยังมาเลี้ยงมากอีกเห็นไหม
<laughs>
ผักแบงอยู่บ่ หรือ
เดี๋ยวแต่แม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอยู่ว่าเลี้ยงมากสิ
เราเลยไปเป็น ให้แฟนเรา โอ้ข่อยกินลาบแซ่บ ลาบเหนียวเหนียวจั่งซี้ล่ะข่อยมัก
มันไปเจอกันตามเพื่อนเล็บมือเสียง
สาวปลาจะบอก
ข้างค่ะ ตาป่า บ่เป็นไปตาป่าไปอันนั้นไปอันเฮ็ดหน้าไม่น้อย
อืม
เท่าไหร่คะ40 บาทบ่
ครับ
จ้า ถ้าแต่ว่ากินเขากัน
มากินของข่อย หนาวดี
มื้อนี้วันที่23บ่ นายอำเภอสิลงพื้นที่ตรวจยาบ้าไม่ต้องบอกหน่อย ที่เขาซื้อเนี่ยก็ต้นกันเลย
เจ้าใจเงินนะ
อากาศนี่เหรอ
ผักกาด ผักกาดตีนี้
หึ อากาศจริงนี่ อากาศจริงหมีดิ
เดี๋ยวให้ลูกเอามาให้จ๊อกเกอร์
ครับครับไม่ยากหรอกแม่แพง
จ้า
เอาอันนั้น อ๋อย่างนี่เล่นบ่แม่ มาแพงเดี๋ยวเราก็มาหาเอาลืมเอาเงินมาจากรถปะนะมาจากหน้า เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเงินไปนี่ก่อน เดี๋ยวมันกินใหม่
เขาว่าแม่นพ่อใหญ่นี่ดอกเว้ยที่เมาเหล้ามื้อนั้น
แม่ ฝรั่งนี่เน้นความสะอาดเนี่ย ร้านอาหารเขาเจ้าเน้นความสะอาดเนี่ย มากินข้าวยาย
ตากอุ่นแน่มันเสียป่ะคะได้กินแนวอื่นอิ่มแล้วบ่ลืมกินไหม
อีหยัง เตี้ย
ลืมกินแหม
อ่ะมาอุ่นนี่ล่ะ มันมาเสียหรอก
แต่ว่าสั่นล่ะ เห็นร้านเจ้ายังคือพ่อได้นี่
อืม อืม
เห็นร้านเจ้ายังคือพ่อ
ว่าไปขายพุ่นบ่
ไป
อิหยังก่อ
บ้านน้องบ้านอันนี้บ่
เจ้า
บ่ไปหรอก ได้อยากไปอยู่เพราะ
เจ้าไปทางไหน
แล้วเขาเสียเลย แล้วเจอมากอกมาล่ะ
ผมนี่เอาดิล่ะ
นี่นะคะ
แซ่บเด้ แบ่งเอาเด้อ
ไม่แม่กินข้าว
กินมาเนี่ยเขา
ก้อยสิ้นโอ้ยก้อยสิ้น
อืม
อยู่มาตะบ้านน้ำมือ
ใช่ไหม
อืมเอาเลยบ่เอออืมเอา
นั่นดิ
เอาอีกหรือเปล่า
ผมจะเก็บไว้ให้ พี่น้อง ผมทยอยเก็บแหม
ตำโคกละสองหน่วยเหรอเดี๋ยว
ว่าผมสิ ว่าไปต้อนเพิ่นแหม แม่เฒ่าสิมาหา
โอ้เพิ่นบ่มีนะทางเพิ่นบ่มีเก็บไว้เลย
มี บักสมม่อนมีอะไรสับ
บ้านเพิ่นบ่
ครับ
เพิ่นบ่มีบักกอก
นี่
มี แต่ว่าบักกอกต้นนี้มันแซ่บ
โอ้ที่ใส่ตัวใดเยอะเชียว
ตรงนี้นะข่อยพุ่นแล้ว
ต้นอยู่หน้าพุ่นแล้ว เก็บไว้เพิ่นน่ะนะ ผู้เฒ่า มาที่มายามหลาน มาเล่นนั่นละมาพาหลานไปเที่ยว ไปหยังก่อ
ไปวัด
เด้อ หาว่าเอา อืม อืม มาเจ้าปิ้งไก่ไปเลย ไปลูก
อืม
ยิ้มหรือเปล่า
อืม
ไม่กินหน่อยเถอะ
บ้า ไส้กรอกเบิดสองไม้
น้องแม่นบ่อยากกินเขา
บ่นี่แม่
เดี๋ยว
ทำไมเขาจะกินได้ไส้กรอกนะ
จะหมากินเด้อ
อืม
หมาไหน
เขากระเดาไว้เด้อเขา เขากระเดา
ไปถามผมเนอะ ทำไม่หน่อย20 บาทก็ต้องเอา มาซื้อน้ำยาหลับเหมือนร่าง หรือขี่กลับบ้าน ไปซื้อน้ำเพิ่น เราขาย100บ่
ว่าซั่นน่ะ
มันเป็น120มั้ง
มันขึ้นนะบุ แต่โดนเลย ถ้าปีกายไปก่อนน่ะ
ลมขาดแล้วเนี่ย ลมทาง กินข้าวแล้วแม่
ไปพี่น้อง
ไปไหน
ไปก่อน
ไป
สวัสดีจ้า
ครับผม
ไปไหน ไปแล้ว